สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ครับ ผมก็ว่าแปลกครับ พอไม่อัดคลิปไม่หาวครับ พอเริ่มอัดคลิปปุ๊บหาวเลย <laughs> เดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆนะครับ เมื่อคืนนี้ถ้าขึ้นบวกก็บนล่างตรงๆครับ เสียดายเหมือนกันที่ จับที่ลบ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะขึ้นบวก ให้ยึดหลักคือเด่นเมื่อคืนเด่นเก้าใช่ไหมเด่นเก้า แปด เก้า ถ้าขึ้นบวกยังไงก็เด้งบนล่างครับ ต้องแปด เก้า หก ห้า ก็ลุ้นกันต่อว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรครับ วันนี้เปิดที่ สี่ สาม ห้า สี่ หก ครับ เลี่ยงสิบแต้มเบิ้ลไหม อันนี้น่าคิดเลย เลี่ยงสิบแต้มเบิ้ลไหมน่าคิดมาก แต่ก่อนดาวโจนส์ปิดสิบแต้ม เปิดสิบแต้มปิดสิบแต้มครับ แต่หลังๆมาสิบแต้มไม่มามาศูนย์อีกนะ แต่วันนี้ ผมตอนนี้ผมผมสังเกตจากดาวโจนส์ครับ ดาวโจนส์กับนิเคอิ ถ้าใครสังเกตดูดีๆครับนิเคอิเมื่อวานนี้เขาปิดตลาดที่ แปดเก้าหกห้า ถูกไหมครับ แปดเก้าหกห้า และย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ดาวโจนส์ปิดท้ายสี่ เหมือนนิเคอิบ่ายเลย ใช่ไหมครับ ท้ายสี่เหมือนกัน พอท้ายสี่ปุ๊บวันจันทร์ปุ๊บ พอวันมาวันจันทร์ปุ๊บ ดาวโจนส์ไอ้นิเคอิปิดท้ายเก้า ผมก็เลยจับจุดครับ เมื่อคืนผมถึงได้เก้าเก้าห้าเก้าเก้าห้า และวันนี้คือ เมื่อวานดาวโจนส์ปิดท้ายเก้าถูกไหมครับ แปดเก้าหกห้า ซึ่งมันตรงกับนิเคอิเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เขาก็ปิดแปดเก้าใช่ไหมครับ และวันนี้บ่าย เขาปิดตลาดที่ท้ายสองท้ายสาม ผมเลยยึดหลักง่ายๆครับ ตอนนี้ผมมองอยู่ ตอนนี้คือมองอยู่ชอบตัวเปิดเนี่ยชอบหก ถ้ามองจากตัวเปิดเฉยชอบชอบหก แต่ตอนนี้ยึดหลักจากนู่นนิเคอิมา ผมว่าก็น่าจะเป็นท้ายสองท้ายสามครับ นะครับ ง่ายมาก คิดง่ายๆครับ อย่าไปคิดลึก อย่าไปคิดเยอะครับ หัดสังเกต หัดสังเกตก่อนครับ หัดสังเกตเบื้องต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกสูตรจะไม่บอก <laughs> ว่าได้อะไรนะครับ ว่าได้อะไรแต่ขอรันก่อน ขอจับไอ้ที่มันมองเห็น มองเห็นและที่มาที่ไปของตัวเลข ก็คือท้ายสองท้ายสามครับ ผมว่าโอกาสปิดตาม นิเคอิบ่ายเป็นไม่ได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องที่ลบนะครับ ไอ้ต้องที่บวก ต้องปิดบวกนะ ถ้าลงลบตัวใครตัวมันครับ เพราะจับที่บวกนะ เข้าใจตรงกันนะ <laughs> และเมื่อวานนี้เขาปิด เขาปิด พี่น้องบนล่าง ผมก็จับชุดพี่น้องครับ หนึ่งสอง สองสาม หนึ่งสอง สองสาม แล้วก็ สามสอง สี่สาม อ่ะซ้ำกันนะ สามสอง สองสาม นะครับ หกสอง เจ็ดสาม สิบแต้มล่างตามตัวเปิด ตัวเปิดก็สิบแต้มล่าง แปดแต้ม แปดแต้มบน ศูนย์แต้มล่าง อ่ะชนชุดนี้ครับ ชนชุดนี้ แล้วก็ สี่สอง เผื่อตามนี้ก็อีกครับ สี่สอง ร้อยมาสามครับ ร้อยมาสาม เนาะพอยมาสามครับ จากวันนี้จะรู้เลยว่าเราจะสังเกตจากตัวเปิดสังเกตจากตัวปิดหรืออะไรหรือถ้ามันไม่มาก็ไปจับอย่างอื่นเอาแล้วกันนะครับ ก็ทางนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับท่านครับจะตามหรือไม่ตามครับผมคิดง่ายๆครับที่มาที่ไปของตัวเลขผมบอกเกือบหมดครับบอกเกือบหมดจริงๆแทบจะไม่เหลือไส้เหลือพุงแล้วบอกหมดนะนะครับก็ลองเอาไปคิดลองเอาไปตัดสินใจดูว่าจะตามหรือไม่ตามครับโอเคครับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้ามาอีกอันนึงที่เล็งไว้อะ อีกอันนึงที่เล็งไว้คือท้ายเก้าท้ายศูนย์ <laughs> ท้ายเก้าท้ายศูนย์เล็งไว้ เล็งไว้ครับเล็งไว้เล็งไว้แต่ มีสาม สองสามกับเก้าท้ายสองสามกับเก้าศูนย์เนี่ยตัดสินใจ ถ้าเรื่องมาถ้าเรื่องมาตัวเปิดอีก <laughs> ถ้าเบิ้ลอ่าลืมไปเออถ้าเบิ้ล อันนี้กี่หางแล้วนะอันนี้หกหางอ่าหกหางครับพอมาซ้ำกันที่สองสามสามสองติดเบิ้ลเลยครับถ้าเบิ้ลเบิ้ลสามสามผมไม่พิมพ์นะ ถ้าสามสามมันจะคู่กับไอ้สองสองติดเบิ้ลสองสองไปสองสองมันจะคู่กับสามสามครับแต่การเบิ้ลไปตัวเดียวก็จะได้เป็นหกหางครึ่งนะครับก็คือสองสองครับโอเคครับราตรีสวัสดิ์ครับ